คนรวยบางคนชอบซื้อบ้านเก่าๆ ที่ไม่มีใครอยากได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้หลายคนอึ้งไปเลย สำหรับคนทั่วไป การซื้อบ้านก็เพื่ออยู่อาศัย แต่สำหรับคนรวย บ้านคือเครื่องผลิตเงิน ลองจินตนาการดูนะครับ ในถนนเดียวกัน มีบ้านหรูที่ราคาขนาดอยู่ที่ 1,200,000 บาท แต่ก็มีบ้านเก่าๆ สภาพโทรมที่มีขนาดเท่ากัน กลับขายไปแค่ราคาหลักแสน คนรวยจะซื้อสดทันที แล้วลงทุนรีโนเวทอีกไม่กี่แสน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นบ้านพักให้เช่า พอทำเสร็จเขาก็ไปขอกู้ธนาคารด้วยวิธีรีไฟแนนซ์ และมูลค่าบ้านหลังนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,700,000 ธนาคารปล่อยกู้ 80% เขาได้เงินออกมา 1,300,000 ทั้งที่ต้นทุนจริงๆ ใช้ไปเพียง 1,100,000 นั่นหมายความว่าเขามีเงินเหลือในมือเพิ่มขึ้นอีกหลายแสน ซึ่งเอาไปวางดาวน์ซื้อบ้านหลังใหม่ได้เลย และที่น่าทึ่งกว่านั้น ค่าผ่อนบ้าน เขาไม่ได้ควักจากกระเป๋า แต่ให้ค่าเช่าบ้านเป็นคนจ่ายแทน เขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายกลายเป็นเจ้าของอสังหานับสิบหลัง ความลับของคนรวยไม่ใช่ว่าเขาเกิดมาพร้อมเงินก้อนโต แต่เขาเลือกมองเงินต่างออกไป หลายคนทำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อผ่อนบ้านหลังเดียว เหนื่อยแทบล้มทั้งยืน แต่ยังติดอยู่ในวังวนหนี้ แต่สำหรับคนรวย บ้านไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือสินทรัพย์ที่เลี้ยงเขา และค่อยๆ สร้างบ้านหลังใหม่ให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความต่างเพียงเล็กน้อยเรื่องวิธีคิด เมื่อเวลาผ่านไปกลับเปลี่ยนชะตาชีวิตได้อย่างมหาศาล และนี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุด เพราะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือจะล้มเหลวมากี่ครั้ง คุณก็ยังสามารถเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนอนาคตให้เสมอ วันหนึ่งถ้าคุณยอมให้เงินทำงานแทนคุณ แทนที่คุณจะทำงานเพื่อเงิน ชีวิตที่คุณฝันถึงอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด